สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมความงามของน้ำตกห้วยจันทร์ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ บริเวณแห่งนี้ก็คือบริเวณด้านบนของน้ำตกห้วยจันทร์นะครับ ไม่ใช่บริเวณที่มีลานจอดรถหรือว่าที่มีร้านค้านะครับ บริเวณนี้คือด้านบนของตัวน้ำตกนะครับ ซึ่งชาวบ้านเขาก็สร้างสะพานไว้ให้ขับรถข้ามลำห้วยไปข้ามน้ำตกนะครับ ไปไร่ไปสวนยางพาราของชาวบ้านนะครับคุณผู้ชมครับ ก็สร้างสะพานแล้วก็มีท่อให้น้ำตกไหลลอดผ่านบริเวณนี้นะครับ ด้านบนก็สวยงามนะครับ ผมเดินไปดูแล้วครับ แต่ข้างล่างก็สวยงามไม่แพ้ข้างบนนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ก็คือบริเวณด้านบนสุดของน้ำตกห้วยจันทร์ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ